ทุกคนสวัสดีครับ Good Morning แรกของหลีเป๊ะนะฮะทุกคน นี่คือที่ Castaway Resort ทุกคนดูสิ สบายไหม สวยไหม สวยนอนสบายมากเมื่อคืนฉันหลับฝันดีแต่นอนดึกเป็นปกติฮะ อยู่ที่นี่สงบเงียบนะฮะ แล้วก็มีความสุขที่สุดนะฮะทุกคนตอนเช้าเนี่ยฝรั่งมังค่าบางส่วนเขาก็จะแบบตื่นขึ้นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เพราะตรงนี้จะเป็นฝั่ง sunrise ทุกคนโอ้ดูเกาะนั้นสวยเนาะยิ่งดูยิ่งสวยทุกคน ไม่อยากจะบอกว่านี่คือมัลดีฟเมืองไทยที่เขาให้ฉายากันนะฮะทุกคนจะหลงรักค่ะมากับ Akira Speedboat นึกไม่ถึงว่าเขาไปรับถึงหาดใหญ่เลยนะทุกคนบริการดีมากแล้วก็พอมาถึง Castaway ก็แบบเขาต้อนรับดีมากน่ารักมากยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นมิตรค่ะทุกคนแต่อย่าลืมนะพนักงานที่นี่มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติอาจจะเป็นน้องๆจากพม่าอะไรประมาณนี้ทุกคนดูสิสวยมากเลยเราโพสต์คลิปไปแล้วนะทุกคนฝากติดตามทุก EP นะฮะเนี่ย ชายหาดสวยมากแต่นี้ฝั่ง Sunrise นะครับแต่ถ้าฝั่ง Sunset เนี่ยเรายังไม่ได้ไปนะ เรายังไม่ได้ไปฮะ แต่ที่แน่ๆเราอยู่ฝั่งนี้ไว้ก่อนทุกคน นะฮะพักผ่อนไลฟ์สดออนไลน์ให้โลกรู้ว่าเราอยู่ที่หลีเป๊ะซึ่งเป็น Geo Park ที่ยูเนสโกเขายกย่องให้เป็นพื้นที่ที่เป็นทำนองแบบเป็นเหมือนมรดกโลกทางธรรมชาติทุกคน นะฮะนี่ฮะ สวยเนาะ สวยมาก เนี่ยนั่งลบเมมถ่ายแล้วก็โพสต์แล้วก็ คิดถึงความสวยงามที่เราเส้นทางมาแวะเกาะไข่เมื่อวาน นะฮะก็ได้โพสต์ไปแล้วเนี่ยฝรั่งบางคนก็ตื่นแต่เช้าเล่นน้ำนะฮะทุกคน นะฮะ เลิศ นะฮะไปเราไปดูกัน นะฮะว่าที่นี่มีเมนูอะไรบ้างนะฮะ ห้องพักก็เลิศนะฮะมีความเป็นเอกลักษณ์เขาเรียกว่า uniquely มากๆเลยนะฮะที่นี่จะมีคอร์สดำน้ำด้วยนะฮะ นี่ฮะ จะมีคอร์สดำน้ำใครไปดำน้ำ snorkeling ก็ได้ อาหารเช้าก็มีจักรยานก็มีใครจะเดินข้ามฝั่งไป sunset หาดพัทยาของหลีเป๊ะก็ได้อันนี้จะเป็นเมนู ทำเมนูได้น่ารักมากทุกคน จะมีอาหารเช้าด้วยนะฮะ นี่ฮะ สามารถจะแต่ที่นี่จะเป็น all day breakfast นะฮะทุกคน นะฮะมีภาษาอะไรด้วยวะเนี่ย มีทั้ง Asian breakfast European favorites นะฮะ ตามเมนูนี้เลยฮะทุกคนนี่ฮะนั่งตรงนี้นอนกลิ้งตรงนี้ได้เลยทุกคนจ้า นี่ฮะทุกคนไปสำรวจบรรยากาศกัน จังหวัดสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดที่เขาบอกว่าเล็กๆ อยู่ใกล้กับตรังมาจากหาดใหญ่ก็ 90 กิโลอาคิราก็ไปรับเราที่หาดใหญ่ในอะฮะทุกคน นะฮะมีต้นไม้เยอะมาก จริงๆ ต้นไม้ประจำจังหวัดของสตูลเนี่ยก็มีนะทุกคน นะฮะแต่เขาใช้ชื่อว่าหมากพลูตั๊กแตนเป็นยังไงอะต้นหมากพลูตั๊กแตนเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดแต่ถ้าอย่างสงขลาเนี่ยเขาใช้ต้นสะเดาเทียมเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดใช่ไหมล่ะดอกไม้ที่สตูลก็ใช้ดอกกาหลง นะครับดอกกาหลงทุกคน จะมีอำเภอควนกาหลงนี่ฮะเราพาไปเส้นนี้บ้างดีกว่าไป นะฮะดอกไม้ดอกกาหลงเคยเห็นไหมดอกสีขาวๆเกสรเหลืองๆอะนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นสัตว์น้ำอย่างถ้าเป็นสงขลาเนี่ยสัตว์น้ำประจำจังหวัดเขาใช้ปลาขี้ตังปลาเสือดาวที่มีหลายจุดเอามาแกงเหลืองที่ทะเลสาบสงขลาใกล้จะสูญพันธุ์แล้วเขาบอกเมื่อก่อนมีเยอะมากปลากระตับเรียกอีกอย่างปลากระตับถ้าเกิดใครไปตลาดสดนะฮะก็จะเห็นปลาขี้ตังเนี่ยขายเอามาแกงเหลืองแกงส้มกันนะฮะทุกคนแต่ถ้าที่จังหวัด สตูลนะฮะเขาจะมีปลาอยู่เหมือนกันที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสตูลก็คือปลาการ์ตูนทุกคนปลาการ์ตูนเส้นขาวทำไมต้องเส้นขาวทุกคนเอ้า อันนี้ก็ใช่เหรอทุกคนนี่ ข้างในก็สวยฮะแต่ห้องเรามีความเป็นส่วนตัวอีกแบบหนึ่งฮะทุกคน นี่ฮะนี่คือ Castaway เดินทะลุออกกันได้เป็นหลังๆอย่างนี้เลยฮะ สวยมากทุกคน นะครับ สตูลเขาบอกมาจากคำว่าสตูที่แปลว่ากระท้อนเคยกินกระท้อนไหม ผลไม้ประจำจังหวัดของเขาเลยนะฮะจำปาดะสิเนาะ จำปาดะจะเป็นผลไม้ประจำจังหวัดไหมหรือว่ากระท้อน มันมีทั้งจำปาดะและกระท้อนเพราะสมัยก่อนคำขวัญประจำจังหวัดของสตูลเนี่ยมีจำปาดะไก่ดำจำปาดะอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเนี่ยเขาจะเปลี่ยนคำขวัญจำได้หรือยังว่าคำขวัญประจำจังหวัดของสตูลคืออะไรลองทำการบ้านไปศึกษากันดูแต่ถ้าสงขลาก็จะใช้คำว่านกน้ำเพลินตาสมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่ สะพานเมืองใหญ่สองทะเลเสน่ห์สะพานตินถิ่นธุรกิจแดนใต้ เห็นไหมฮะระหว่างพูดไปเราก็เห็นความงามของ Castaway ด้วยทุกคน นี่จ้าห้องของเราสวยงามมากทุกคนดูสิ สวยมากทุกคน ห้องของเราโดดเด่นกว่าใครเลยทุกคนจ้า เลิศมากอ่ะคำขวัญของจังหวัดสตูลจำได้ยัง สะอาดใช่ไหมสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์ทุกคน สั้นๆเลยแต่คำขวัญแบบเดิมเขาบอกว่าตาลูเตาไก่ดำจำปาดะคนใจพระงามเลิศ เชิดสตูลคำเก่าคำขวัญเก่านี่จะเลิศกว่าด้วยซ้ำถูกปะตาลูเตาไข่ดำไก่ดำแต่เขาขึ้นต้นว่าตาลูเตาไก่ดำ ตาลูเตา ไก่ดำนะฮะแล้วก็จำปาดะทุกคน นะฮะทุกคนพอจะจำได้ไหมที่นี่เขาจะดังเรื่องไก่ดำจำปาดะเอาเค้กจาก ลูกจำปาดะนี่แหละมาทำเป็นเค้กจำปาดะนะครับ อร่อยมากเขาบอกนะฮะมีชื่อเป็น signature ของที่นี่ที่ค่ะบ้านเป็นหลังๆเยอะมาก นี่ค่ะบุคคลที่มีชื่อเสียงของจังหวัดสตูลก็คือเด่นดอกประดู่ไงทุกคนแก่นใจมีนะกนิษฐ์ที่เป็นนางแบบสมัยก่อนนางแบบเซ็กซี่แมว น่ารักมากทุกคนดูบ้านเยอะมากเลยนะเป็นหลังๆหลังๆเลยทุกคนมีความเป็นธรรมชาติ นี่หญ้าคานะจ๊ะไม่ใช่ตะไคร้นะจ๊ะ ว่าไงลูกทานข้าวยังครับเห็นไหมแมวยังเป็นมิตรเลยทุกคนจ๋าเขาอยู่กับบรรยากาศของความเป็นมิตรถูกไหมฮะบริการนะฮะบริการนักท่องเที่ยวเขาก็เลยมีใจเป็นมิตรไปด้วยแม้แต่สัตว์นะฮะแมวน่ารักหมาที่นี่เป็นมิตรฮะ นี่ฮะเราสามารถออกจากประตูนี้ไปอีกมิติหนึ่งก็คือไป sunset ไปอีกหาดหนึ่งถ้ามีเวลานะแต่เรามาที่นี่ไงเราต้องให้เกียรติ sunrise ก่อนทุกคนจ๋าแต่ยังไงเราต้องไปถ่ายทำเนาะเผื่อจะได้ถ่ายอีกบรรยากาศหนึ่งว่าใครมาหลีเป๊ะแล้วเนี่ยมาพักที่ Castaway เราก็ไม่มายที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างความสวยงามนี่คือเกาะเดียวกันเราสามัคคีกันอยู่แล้วทุกคนนะฮะจะไปทั้งหาด sunset sunrise จะไปหาดพัทยาที่เราขึ้นเรืออากิระสปีดโบ๊ทมานะฮะก็ได้นะฮะเพราะเกาะเล็กๆแต่ยิ่งใหญ่มากนะฮะเหมือนกับเราเป็นเจ้าของเกาะเลยฮะดูเหมือนยิ่งใหญ่จริงๆทุกคนใครจะบอกว่าหลีเป๊ะเป็นเกาะเล็กๆเล็กกว่าตะลุเตาแต่เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติตะลุเตามรดกโลกนะจ๊ะทุกคนใช่ไหมมรดกโลกใช่ไหมแต่ที่ได้เป็น Geo Park ค่ะ Geo Park นะฮะที่นี่หลีเป๊ะนะครับ สวยไหมบรรยากาศดีนะ ใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกคนเมื่อกี้พูดถึงเด่นดอกประดู่นะฮะคนดังของจังหวัดสตูลจริงๆจังหวัดสตูลเนี่ยเป็นจังหวัดเล็กมีคนดังอยู่ต้องไปค้นหาอีกอ่ะอย่างเด่นดอกประดู่เขาเป็นแบบดาราดังสมัยก่อนเขาก็เป็นพระเอกหนังนะถึงแม้เขาจะเป็นดาราตลกเด่นเด๋อเทพสมัยก่อนเนี่ยนะฮะเขาจะมีหนังไทยเฟื่องฟูมากปีนึงมีหนังไทยให้คนดูเป็นร้อยๆเรื่องยุคของความสุขของคนไทยอย่างหนังไทยที่เด่นดอกประดู่คนสตูลเป็นชาวสตูลที่สร้างชื่อก็มีหลายเรื่องนะอย่างเช่นสิงห์ดงสุดหัวใจเขาเล่นหนังแต่ปี2516ทุกคนนะฮะสู้สิบทิศมนต์รักขนมครกไอ้นกเล่นกับนวรัตน์ยุคตนันเขาก็เล่นนะสมัยก่อนลลนาสุราวันเขาก็เล่นนะเด่นดอกประดู่ทุกคนเคยได้ยินไหมเล่นเรื่องแรงเทียนนะฮะหลายเรื่องเลยเปิดโลกมหาสนุกร้อยเสน่หาซากุระพาโลกบันเทิงอะไรเงี้ยทุกคนไป search หาอย่างหนังไทยเก่าได้เลยทุกคนเยอะมากค่ะเด่นดอกประดู่แต่ถ้าเป็นสงขลาจะมีคนดังๆเยอะกว่าอย่างเช่นซีศิวัฒน์พระนางเจ้าสมเด็จพระราชินีก็เป็นชาวสงขลาอย่างที่บอกว่าเรียนอยู่ที่ยศโรงเรียนหาดใหญ่สมบูรณ์กุลกัญญาตรงหาดใหญ่ในอ่ะทุกคนนั่นเป็นโรงเรียนของสมเด็จพระราชินีนะของไทยจบที่นั่นเพราะพระองค์ท่านเป็นชาวสงขลาหลายคนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ก็เป็นชาวสงขลาถูกไหมฮะแต่คนจะรู้จักว่าวัดช้างให้อยู่ที่ปัตตานีเนี่ยฮะทะเล Castaway ทุกคนจ้ะเรากำลังอยู่ที่ Castaway Resort ทุกคนจ้ะเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ โอเคปะโอเคเนาะสบายๆฮะทุกคน โพสต์คลิปนี้ไปก่อนให้ชาวโลกได้ดูเห็นไหมเป็นช่องที่สบายที่สุดอะไรดีๆเราก็บอกต่ออะไรไม่ดีเราก็เงียบเอาไว้จะไม่บอกต่อไม่พูดถึงนะฮะและก็ที่สำคัญลงได้ไวที่สุดนะฮะถ่ายสดๆเลยถ่ายปั๊บลงปุ๊บเรียกว่าเป็นช่องที่เร็วที่สุดในโลกแล้วก็มีคลิปลงได้มากที่สุดในโลกเพราะเราไม่ต้องรออะไรนะฮะเอามาตัดต่อก็ไม่ต้องแล้วนะฮะเก็บเอาไว้โพสต์อยู่เป็น10 คลิปยังได้เลยเพราะว่าเราทยอยลงนะฮะฝากติดตามเป็น EP ไปเลยแล้วก็ไปเที่ยวจังหวัดไหนก็เข้ามาดูได้ว่าจะไปพักที่ไหนไปกินที่ไหนแล้วถึงจะแบบเป็นการเขาเรียกว่าใช้ชีวิตที่คุ้มค่าที่สุดไม่ต้องเสียเวลาไปลองผิดลองถูกอย่างมาที่สตูลถูกไหมมาอาคิราสปีดโบ๊ทมา Castaway นะฮะรีสอร์ทที่พักเลิศนอนสบายบริการดีมากๆนะฮะนี่ฮะห้องของเราทุกคนอวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเช้ากันทุกคนนี่ฮะ มีความสุขที่สุด นะมาพักที่นี่นะนอนสบายมากอากาศดีมากทุกคน